เย็นวันศุกร์ ศุกร์ศุกร์ พามาเที่ยวคอกวัวของเรากับ วัว 9 ตัว ตัวที่ 1 แม่วัว ตัวที่ 2 ชายเจ้าชู้ ตัวนี้ แล้วก็บรรดาลูกๆ เด็กๆ 1 2 3 4 5 ลูก 5 ตัว และ ตัวโต ตัวที่ ถัดมาก็คือตัวนี้ แม่ดำ ตัวใหญ่มาก น่าจะเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็ตัวนู้น ตัวดีที่มีเขา วันนี้พามาเที่ยวคอกวัวตอนเย็นๆ กับ วัว 9 ตัวของเรา ไม่รู้วันพรุ่งนี้จะครบอีก 9 ตัวหรือเปล่า แต่วันนี้เราอยู่กัน 9 ตัว ก็ขอให้ อยู่กันให้น่ารักนะจ๊ะ เด็กๆทั้งหลาย ผู้ใหญ่ก็ดูแลเด็กๆด้วยนะจ๊ะ คงต้องจบคลิปของ วัวที่สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับบรรดาวัวของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบนะคะ